สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกเกมที่ ยี่สิบสาม ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ชลบุรี เอฟ ซี วันนี้เปิดบ้านเสมอกับแบงค็อกยูไนเต็ดไป หนึ่งหนึ่ง ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากจุดโทษของเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ก่อนที่เจ้าบ้านมาตีเสมอได้จากเอเวอร์ตัน กอนซาเวสของแบงค็อกเนี่ยทำเข้าประตูเองไป หนองบัวพิชยาวันนี้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะขอนแก่นไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของแฮมิลตัน ซัวเรส และก็ราชบุรีเสมอกับโปลิศเทโรไป ศูนย์ศูนย์ มาต่อกันที่ตารางคะแนนล่าสุดครับ อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นบุรีรัมย์มี สี่สิบแปด อันดับสองแบงคอก สามสิบเก้า อันดับสาม บี จี สามสิบแปด อันดับสี่กับห้าเป็นชลบุรีแล้วก็เชียงรายเก็บไปทีมละสามสิบหก อันดับหกกับเจ็ดเป็นเมืองทองแล้วก็หนองบัวมีทีมละสามสิบสี่ อันดับแปดการท่าเรือมีอยู่ สามสิบสอง อันดับเก้าขอนแก่น สามสิบเอ็ด อันดับสิบโปลิศเทโรมี ยี่สิบเก้า อันดับสิบเอ็ดราชบุรี ยี่สิบแปด อันดับสิบสองนครราชสีมามี ยี่สิบเจ็ด อันดับสิบสามสุพรรณมี ยี่สิบห้า ในขณะที่โซนตกชั้นครับ อันดับสิบสี่ประจวบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ อันดับสิบห้าสมุทรปราการมี สิบแปด และอันดับสุดท้ายเชียงใหม่ยูไนเต็ดเก็บไป สิบสาม คะแนน มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็เป็นทางอิฟซันเมโลแล้วก็เฮมิลตันซัวเรสที่ซัดไปคนละ สิบสาม ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ก็จะมีท่าเรือเปิดบ้านเจอสมุทรปราการ นครราชสีมาพบบุรีรัมย์ เมืองทองเจอเชียงราย แล้วก็ บี จี เปิดบ้านเจอสุพรรณ